ตรงนี้
อันนี้ชิ้นนี้ก็จะเป็นชุดเดียวกัน
อ๋อ
ชิ้นนี้กับชิ้นนี้จะเป็นชิ้นเดียวกันมันจะชื่อว่า so big อันนี้จะมองอันนี้
ก็คือมองมาที่กางเกง
ฮะ ฮะและกางเกงก็จะ big
อ่า
จะมีลูกเล่นของมันคือความถ้าสังเกตจะมี big แต่ว่าอันนี้ไปมองเพื่อ
อ๋อ
ช่วยขยายว่ามองความใหญ่ของอันนี้
อันนี้คือซิมสันไหมตัว
เป็นสั้นฮะก็
ซิมสันก็คือ
มาล้อคือมามองกางเกงด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่ามัน big จริงๆอย่างเงี้ย
อ๋อ เป็นบิ๊กอันนี้อ๋อแล้วก็ อันนี้ก็
อันนี้ก็จะมองอันนี้ฮะชิ้นนี้จะเป็นชิ้นเดียวกัน
เทคนิคเดียวกันอยู่
ฮะในเทคนิคเดียวกันก็จะมีอันนี้แค่เป็นผ้าไทยมาเย็บเป็นกางเกง
ข้างใน ได้ครับ ส่วนอันนี้
นี่จะเป็นอะคริลิก ก็
เหมือนนักท่องเที่ยวแล้วกัน
อ๋อก็จะทำแบบ มันชื่อหลักเหมือนกิเลสตัณหาอะไรเงี้ย
อืม
มองแล้วมีแต่ตัวกิเลสต่างๆเลย
อ๋อก็คือ มีหน้าอยู่อย่างนี้
ฮะ แล้วก็มีตัวหนังสือมีสีแบบป๊อปป๊อปแล้วหน้าแบบเละๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นกิเลสมันก็เป็นคำถามว่าคนมาดูสวยมันจะกักกักสวยหรือไม่สวยเพราะคอนเซ็ปต์งานที่แบบ ชุดนี้จะไม่พยายามเน้นให้มันสวยเต็มที่หรือสมบูรณ์จะแบบให้แบบมีส่วนแบบกักกักว่า มันไม่สวยมั่งอะไรก็แล้วก็คือแบบให้คนมาดูเฮ้ยชุดนี้มัน
คือ
art หรือไม่ art สวยไม่สวยก็จะเป็นคำถามสำหรับตอนจบอะไรเงี้ย
ใช่ คืองานอาจารย์ต่างกับคนอื่นเนาะเป็น painting installation ที่มันแปลกอะแล้วคนอื่นก็ไม่ค่อยทำไม่ค่อยเห็นงานศิลปะในบ้านเราที่เป็นลักษณะอย่างนี้
ก็อาจจะชอบแตกต่างกับชาวบ้านเขาหน่อย
สวยครับก็ดีครับเยี่ยมครับเดี๋ยวไปดูข้างบนอีกทีหนึ่งอีกชั้นหนึ่งเอาให้หมดก่อน อ่า
ข้างบนก็จะเป็น paint อันนี้พอดีไปชิ้นนี้จะเป็นไปเจอรูปญี่ปุ่น
รูปญี่ปุ่น
แล้วก็เท่ดีก็เลยทำว่า ผู้หญิงคนนี้บรรลุธรรมะโซครูอะไรเงี้ยสองคนนี้ไม่อิจฉา สามมันจะมีรุ่นสามสาวอยู่คนหนึ่งอันนี้สองอันนี้ยัง
อืม ครับ
ปกติเป็นมนุษย์ธรรมดานี้ ชนะกิเลสแล้วก็เลยแบบบรรลุเลยสองคนนี้ก็มองคนนี้ด้วยความงงก็เลยมาเล่นสวยดีฮะ ก็เลย
ก็เหมือนกัน6-7 ชั้นเหมือนกันข้างหลัง
ฮะใช่ฮะก็ไฟส่อง
โหจะนั่งทำเนาะ สุดยอดนะมี detail ข้างใน
ฮะ
อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ city เป็น paint นะฮะสวยงาม city เมือง เป็น bas-relief ทำเป็น
จันหาผ้าได้เก่งเลยเนาะ
ก็ผ้าก็พาหุรัดฮะแต่ว่าเราก็ไปเลือกสี
แล้วก็ไปเลือกเอาไปเลือกให้ถูกใจ
ไปเลือกมาแล้วก็ฮะแล้วก็จะมาเลือกอ่ะอันนี้อีกทีว่าชิ้นนี้ใส่งานชิ้นไหนเราอยากได้
อ๋อ เป็น มิสเตอร์ NP Art Space เลยเนาะเห็นแล้วคิดถึงเลยข้างบนเป็น
ฮะ
เหมือนเป็นมุสลิมเป็นมัสยิดไหมอันนี้ คล้ายๆไม่แน่ใจ อันนี้ก็เป็นโต๊ะออกมายื่นออกมาเลยเนาะอาจารย์
ฮะก็จะเป็นอันนั้นก็จะทำเป็นโต๊ะก็ให้มัน กระเถิบออกมามีมิติเข้ามาอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ก็จะมีลูกเล่นห้อยมาข้างล่างสนุกสนุกหน่อย
เออมีลูกเล่นมีอะไร
ฮะ
เท่เท่
อันนี้ก็จะคล้ายกันเป็นเรื่องของเมืองของก็จะมีการ์ตูนมีปิกัสโซแล้วก็มีงานสไตล์เราเอามารวมๆกันนะ
อืม ดีนะชอบดี
โดยเทคนิคของเราฮะมีสีสันมี pop culture
อันนี้สีน้ำมันเหมือนกัน
อันนี้ก็สีน้ำมันฮะแล้วก็ mixed media
สีน้ำมัน อันนี้ก็
อันนี้จะเป็นอะคริลิก
คิม
ไม่ใช่ฮะ
อันนี้คือ
อันนี้ไงเวอร์เมียไง
เอาไว้ไม่ อ๋อ
The Girl with the Pearl
เดี๋ยวเกิด
แล้วก็ว่าทำให้แบบตาหลอนๆหน่อย
ต้อง ตาหลอนๆอ๋อ
ดูหน้าวงวางวงวางน่ากลัวแล้วก็มีมนุษย์ต่างดาว pop art เข้ามาหลบซ่อนหน่อยอะไรเงี้ยมาแล้วมอง
อันนี้ก็เป็นเออ
อันนั้นของไอ้นั่นนะครับงานของไอ้
ดีเดียว
ปีเตอร์ดอยที่จะมีรูปดังของเขาที่เป็นแบบ เหมือนคนพายเรือแต่ว่าผมก็มาทำให้เป็นเหมือนพระเยซูแทนกำลังพายเรือแต่เพิ่มมงกุฎ
อ๋อ
ความเป็น
อ๋อเพิ่มเป็นอันนี้ไป
พระ ความเป็นพระเจ้าเขาเป็นหน่อยนั่งพายเรือมามองอยู่ไกลๆอะไรเงี้ย
อันนี้ตามันจางๆอาจารย์ลบตาไหม
อ๋อตั้งการให้ดูแบบเบลอๆที่ตามคอนเซ็ปต์หรือปากเล็กๆก็คือแบบ
เบลอเบลอ เลยเออ
จะสวยก็ไม่สวย
ไม่ ไม่ค่อยสมบูรณ์เออ
จะ ฮะก็คือแบบ มันจะเป็น art ไหมคนจะชอบไหมคือคอนเซ็ปต์ชุดนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยคือแบบแล้วถ้างานไม่สมบูรณ์จะเป็นยังไงงานคนไทยจะต้อง
เออ
perfect ไหมหรือว่าอะไรเงี้ย
แต่อันนี้ก็ perfect นะอาจารย์
อันนี้จะเป็นพับไทยล้านนาเอา
เออภาพไทย
วัดภูมินทร์หรือหนองบัวเนี่ยจำไม่ได้ละ
อาจารย์เป็นคนเหนือไหม
เปล่าครับแต่ว่ารูป
แต่อาจารย์ชอบรูปแนวทางเหนือ
คลาสสิกหน่อยก็เลยเอามาใช้ฮะเพราะมันจะมี
อืม
feel คนเหนือก็จะมี feeling แบบตัวชาวบ้านก็จะมีการมองลูกเล่นของตาอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้เราก็ paint มันแผ่นพลาสติกเสร็จแล้วเราก็ข้างนอกจะเป็นอะคริลิกแล้วก็จะข้างในก็จะเป็นแบบพวก ข้างในจะเป็น layer เยอะเหมือนกันเป็น paint มันแผ่นพลาสติกทับกันแต่แล้วก็หรือว่าบนผ้าใบอะไรเงี้ยหลายชั้นหน่อยแล้วก็ทำเป็น texture
อืมแต่ว่าข้างบนสุดก็คือเป็นพลาสติกเพื่อให้เห็นเข้าไปข้างใน
ชั้นบนนี่จะเป็นแผ่นพลาสติกได้มองทะลุไปแต่ว่าคราวนี้นอกจากจะใช้แบบตัวนู้นอันนี้เป็นแค่
อ่า
paint แต่ว่าทำเป็น texture ต่าง
ตามเป็น texture จะให้เห็นอ่ะอ๋อ
ๆฮะ ส่วนอันนี้แยกออกมาก็อันนี้จะเป็นเรื่องของ สังคมโดยตรงนิดๆแทรกเข้าไปว่า ความแตกต่าง different โดยอาจจะบูลลี่เลยไม่สามารถไม่เข้ากลุ่มกับกลุ่มแบบ
อ๋อเอาไม่เข้ากลุ่มตรงนี้
ไฮโซหน่อยอันนี้แบบบ้านนอกบ้านนอกชาวบ้านอย่างเงี้ยอะไรต้องแยกออกมาแล้วก็มานั่งมองอะไรเงี้ยฮะเห
อ๋อ โอเค อ่านั่งมองแต่ว่าระเบิดต้องหูก็
มือนปัจจุบันที่สังคมก็ยังมีแบ่งแยกชนชั้นอะไรเงี้ยก็แบบมาใส่เรื่องนี้เข้าไปหน่อยๆให้มีความแตกต่างนะ
ระเบิดต้มระเบิดหูกันนะใหญ่เลย
ฮะ เอาเรื่องไหนเขาระเบิด
แต่อันนี้ก็เป็นอะคริ
ก็
เป็นเสียมันเหมือนกันไหมอาจารย์
อันนี้จะเป็นอะคริลิกฮะ
อะคริลิก
อันนี้จะเป็นอะคริลิกกับสีน้ำมันผสมกัน
อืมอาจารย์ขึงเฟรมได้ตึงมากเลยนะ
ก็ถ้าถึงเฟรมตอนหลังๆนี่จะใช้เทคนิคเรนา อิตแบบโบราณพวกเรนาซอง
อืมให้มันตึง
จะเป็น half oil เพราะนั้นพวกนี้ มันจะบังคับให้ตึงเอง ถ้าเฟรม
อืม
ถึงผ้าจะไม่ตึงแต่ตอนหลังๆมันจะบังคับพอทาไปหลายๆรอบแล้วมันจะค่อยๆตึงและแข็งเป๊กอย่างกับไม้กระดาน
เอามันจะค่อย อ๋อมันจะค่อยๆขยับขยายได้ส่วนตรงโน้นอีกสองอัน
ฮะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันฮะ อันนี้ก็จะดู เหมือนสไตล์เดียวกันแต่อันนี้จะเป็นโซนชมพูเพราะว่าชมพูหมดเลยจะเป็น
อืม
background สวยไม่สวยอะไรเงี้ยฮะ ก็เลยแบบงานให้มันกักๆไปจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
สวยเนาะ
ฮะ
สวยพิงชาโด
แต่บางคนก็ชอบนะกับชอบ
ชอบครับชอบ
แบบว่าเฮ้ยมันมีอะไรมากกว่าที่
แต่ว่ามันก็แอบหลอนนิดนึงตรงหน้า
ก็นี่แหละฮะให้มันหลอนๆนี่แหละในความเป็นหลอนเนี่ยให้แล้วคนมาดูแบบ
เนี่ยอยู่ดูอย่าง
สวยไม่สวยหรือว่า ไม่สวยหรือไม่สวยหรือ
ปากนะ
art ไม่ art เนี่ยเกือบจะสมบูรณ์แต่ให้มันมีส่วนที่แบบ
เออ
ดูแล้วหลอนๆน่าเกลียดน่าเกลียดนิดๆอะไรเงี้ยอันนั้นจะแค่ลูกตาอันนี้จะ ปากกับลูกตาจะไม่ดูหลอนๆอันนู้นอาจจะปากหลอนๆหน่อย
ใช่ปากร้อนๆเลยได้ข้างบนยังมีอีกไหมอาจารย์
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเนาะ
ฮะ
ได้อาจารย์ต้องฝากงานอาจารย์เอาตรงนี้ว่าฝากงานนิทรรศการครั้งนี้สนุกคืองานดันไม่เหมือนใคร
ก็
แล้วก็ไม่ค่อยมีศิลปินบ้านเราที่ทำงานในลักษณะอย่างเงี้ย็
ก exhibition นี้เปิดจนถึงวันที่ 27 เสาร์ที่ 27 กันยาก็
กันยาอ๋อ
ถ้าใครมีโอกาสก็แวะมาฝากชมผลงานเยี่ยมชมผลงาน ในเทศกาลHUMOR of Mind ด้วยแล้วก็ช่วยนะครับ แล้วก็งานชิ้นนี้นอกเราจะมีคอนเซปต์ให้คนมาชมเล่นกับผลงานทั้งหมด3อันก็จะมีอันสุดท้ายที่จะเป็นสรุปว่า นิทรรศการนี้ความคิดเห็นสุดท้ายก็จะมีแผ่นสุดท้ายที่ว่าข้างล่างก็จะ สรุปว่านิทรรศการนี้คุณชอบไม่ชอบ art ไม่
อืม
art หรือ คุณสามารถเขียนได้เลย เพราะว่า แต่ละคนไม่ออกไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะคอนเซปต์นี้ก็คือเราต้องการจะบอกว่าแต่ละความคิดของแต่ละคน หรือว่าจิตใจความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น มาเยี่ยมชมแล้วก็มาเล่นร่วมกับผลงานศิลปะของเราได้ครับ
ที่60ที่
6060 Art Space
ทั้งตึกขาวและตึกดำเลย
ทั้งตึกขาวและตึกดำ
แวะเข้าไปดูตึกดำก่อนไหมแล้วเข้ามาตึกขาวถ้าส่วนใหญ่
ได้ทั้งสองตึกครับ
ได้ทั้งสองตึกเลย
ฮะ คืออาจจะตึกขาวจะอยู่จะเป็นตึกแรกก่อน แต่ว่าสามารถชมตึกดำก่อนก็ได้ตึกขาวก่อนก็ได้
ครับผมก็
เขาจะมีเจ้าหน้าที่ของแกลเลอรี่คอย take care ต้อนรับ
เขาเปิดเที่ยงถึง 2 ทุ่ม
เปิดเที่ยงถึง2 ทุ่มจันทร์ถึงเสาร์
หยุดวันอาทิตย์หยุดวันอาทิตย์
หยุดวัน ฮะหยุดวันอาทิตย์เปิดจันทร์ถึงเสาร์ครับ
ก็มาดูงานศิลปะของอาจารย์ดูสนุกสนานแล้วก็
ครับ
วิธีคิดแนวคิดมันไม่เหมือน แบบแผนไม่เหมือน คนที่ทำศิลปะแบบเป็นแบบแผนทั่วไปนะน่าสนใจมากครับ
ฮะ ก็ผมจะอาจจะเป็นเพราะเป็นคน
อืม
พอมีไอเดียใหม่ๆก็จะเปลี่ยนก็ชุดหนึ่งแต่ละชิ้นก็จะชุดหนึ่งก็จะ ประมาณสัก10ชิ้นก็จะเปลี่ยนเทคนิคแหละ
อืม
ไม่เกิน10ชิ้นอะไรเงี้ยฮะก็จะเปลี่ยน
ศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิดสนุกสนานอย่างเดียว
ไม่มีผิดนะก็ทำไปเรื่อยๆอยู่ที่ไอเดียพอความคอนเซปต์เราก็สนุกแล้วพอทำเราไปเรื่อยๆมันก็จะทุบๆมีไอเดียใหม่ๆมาตลอดเราก็จะต้องเปลี่ยนทำอะไรเงี้ยอย่าง
ได้
ชุดหน้าจะแสดงคราวหน้าก็ จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ได้ส่วนสีของอาจารย์ก็สดใสอาจารย์นำเข้าสีมาด้วยใช่ไหมครับโปรโมทนิดนึง
ครับก็มีสีน้ำมันอะคริลิกสีน้ำถ้าสีน้ำมันตอนนี้เราก็จะมี ไมเคิลฮาร์ดิงเรานำเข้ามาหลายนานแล้วก็มี ไมเคิลฮาร์ดิงของอังกฤษจากคันไฟของอังกฤษที่เป็นเกรดพรีเมียมแล้วก็มี แอมแกรมของอเมริกาเป็นเกรด artist กึ่งพรีเมียมแต่ว่า high artist แล้วก็จะมีสตูดิโอก็ลูกัสของเยอรมัน ส่วนอะคริลิกเราก็จะมี
ตัววอลนัท
ส่วนสีอะคริลิกเราจะเป็นยี่ห้อแอมแกรมเป็น Heavy Body แล้วก็กำลังจะเข้ามาประมาณปลายเดือนนี้ ก็จะเป็นยี่ห้อของมายี่ห้อมาติสอันนี้จะเป็นฟอร์สำหรับคนที่แบบชอบเขียนงาน smooth หรือเก็บ detail พวกโพสตรง portrait ก็จะเป็นของ
อ๋อ
มาติสฟอร์แล้วก็
ก็
สีน้ำก็จะเป็นของแอมแกรมเป็นเกรด artist premium เหมือนกันครับ
ก็ติดต่อไปได้ที่เพจ
มิสเตอร์ NP ฮะหรือว่าจะมา
มิสเตอร์ NP
ทักผมส่วนใหญ่ก็จะมีคนทักมาในเพจของผมก็NP นิพันธ์ฮะ
ได้ครับยังไงก็ขอให้รูปภาพขายได้เยอะๆแล้วก็ให้มีคนสั่งสีเยอะๆนะครับอาจารย์ขอให้ประสบความสำเร็จครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวยครับ